สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับอยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับ เนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ดิน นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับชุมชน นะครับ นี่ก็เป็นบ้านเรือน นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่ดินและที่นาแปลงนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเสาไฟฟ้า นะครับ มีทั้ง นะครับไฟฟ้ามีทั้งน้ำประปานะครับ เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ดินหรือว่าเป็นที่นา นะครับ ที่เหมาะที่จะซื้อมาเพื่อทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ยถนนเส้นนี้เลยนะครับ เป็นถนนที่ อยู่ ภายในหมู่บ้านนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่ติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็ถมแล้วนะครับ พื้นที่ในการถมเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เพราะว่าเจ้าของ ที่ดินหรือว่าที่นาเนี่ยนะครับ มีความตั้งใจว่า จะมายกเป็นบ้านสวนนะครับอยู่ที่นี่ ครับ ตอนนี้ทุกๆท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไป ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังรับงานขายฝากจดจำนองดอกเบี้ยถูก และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ การคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับ ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับ เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับ บ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ ก็เลยบอกว่า เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวานะครับ ก็จะขายราคาอยู่ที่ไร่ละ นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท หนึ่งแสนหกหมื่น บาทโอ้ ราคาเนี่ยถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับ เป็นที่นาแปลงสวย นะครับ จริงๆพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะปลูก ปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวแต่พอดีว่าที่ นะครับตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะนิยมปลูกอ้อยนะครับ เนื่องจากอ้อยเนี่ย นะครับมีโรงงานขนาดใหญ่ นะครับ มีการประกันราคา แล้วก็ ราคาก็จะดีกว่าการทำนานะครับ ถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยเอาไว้ให้เช่า นะครับ ถ้าปลูกอ้อยนะครับ ก็จะ เขาจะคิดราคาต่อไร่นะครับ เช่าปีต่อปีนะครับ ก็ประมาณไร่ละ สองพันห้าร้อย บาท ไม่ขั้นต่ำเขาจะปีก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ แต่ถ้ามีการปลูก เป็นข้าวนะครับ เช่าเพื่อปลูกข้าวเนี่ย เขาก็จะเช่ากันอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับ ในเรื่องราวของการเช่า และก็ผลผลิตนะครับทางการเกษตร นะครับ การปลูกข้าวก็ดีไปอย่างหนึ่ง แต่การปลูกอ้อยก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าเกษตรกรจะนะครับ อยากจะ ทำอะไรกับพื้นที่นะครับที่เราซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินหรือว่าที่นาแปลงนี้เนี่ยนะครับ สามารถ นะครับทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ได้ทั้ง ปลูกอ้อย ได้ทั้งปลูกข้าวนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะมาปลูกอ้อย นะครับ เราก็มาปลูกข้าวได้นะครับ เพราะว่าที่ที่ดินแปลง นะครับในบริเวณนี้เนี่ยนะครับน้ำไม่เคยท่วม นะครับ แล้วก็เป็นที่ลุ่ม นะครับ น้ำนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ และตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรแล้วก็ไม่เคยแห้งเลยนะครับ ซึ่งเจ้าของที่นาก็เอาไว้ นะครับ ในการที่จะมาใช้น้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็จะมาสูบ นะครับ สูบน้ำมาใช้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เนี่ยบริเวณทั้งหมดเลยนะครับ เวิ้ง ขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นที่ดินหรือว่าเป็นที่นา นะครับ ปลูกได้ทั้งข้าว ปลูกได้ทั้งต้นอ้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรตอนนี้นี่กำลังนิยมมากเลยนะครับ ในการนำที่นามาเป็นที่ปลูกอ้อย นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเช่า นะครับ ในเรื่องของผลผลิตนะครับ แล้วก็ไม่ราคาอ้อยนี่ไม่มีไม่มีตกต่ำนะครับ เพราะว่ามีโรงงาน นะครับ โรงงานอ้อยเนี่ย ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นโรงงานขนาดใหญ่ นะครับเรามีการประกันราคาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ บริเวณพื้นที่นี่ ยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวา ขายราคาเพียงไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่นบาท หนึ่งแสนหกหมื่นบาท โอ้โห ราคานี้ถือว่ามิตรภาพมากเลยนะครับ แล้วก็ ที่ที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกันหรือว่าติดกันเนี่ยนะครับ ที่เขาขายกันไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ไร่ละสองแสน นะครับ สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ต่อรองไปต่อรองมาก็จะอยู่ขั้นต่ำสุดก็จะประมาณสักสองแสนนะครับ แต่แปลงของเราเนี่ยอยากขายจริงๆนะครับ ก็เลยตั้งราคากันแบบโอ้โหนะครับ ถูกสุดๆเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลหินดาด นะครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ เอกสารเอกสารสิทธิ์นี่เป็น นะครับนสสี่จนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับ ในเรื่องราวของเอกสาร เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะทางเวิร์กนี่เลยครับ ยี่สิบสี่ ไร่หนึ่งงาน สามสิบสาม ตารางวา นะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ ห่างจากเขตเทศบาล นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นะครับ มาที่นี่นี่ห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากเขตเทศบาล อำเภอห้วยแถลง นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลหินดาด นะครับ มาที่นี่เนี่ยสี่กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอ้ ถือว่าการเดินทางนี่สะดวกสบายเหลือเกิน นะครับและเป็นที่นาที่หรือว่าที่ดินที่ราคาถูกมากๆเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผม ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่นา นะครับใจดีใจดีนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทีมงานนะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจให้ผมครับณัฐพล ได้มีโอกาสมาทำการรีวิวแล้วก็มอบหมายภารกิจให้กัน นะครับมอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย นะครับที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ